เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่สามมกราคมวันนี้รอบค่ำครับก็เช่นเดิมไปลุยกันที่เรื่องตลาดนักเตะที่น่าสนใจรอบวันของทีมกันก่อนมาที่รายงานแรกกับข่าวย้ายออกจากทีมของคาเซมิโร่ที่เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆโดยเป็นทางไมค์คีแกนครับได้เปิดเผยว่าคาเซมิโร่ห้องเครื่องตัวเก่ากำลังพิจารณาจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดมกราคมนี้ทันทีซึ่งปลายทางคาดว่าจะเป็นทีมจากตะวันออกกลางหลังมีหลายทีมในซาอุดิอาระเบียให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ครับด้วยที่ตอนนี้เบื้องต้นนั้นก็มีรายงานเสริมมาว่าทางทัพปีศาจแดงของเราต้องการค่าตัวของคาเซมิโร่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยครับหากว่าต้องปล่อยออกไปซึ่งเงินส่วนนี้ครับก็จะเป็นการนำไปสมทบในการซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมโดยสโมสรจะต้องทำงานกันในตลาดนักเตะรอบนี้อย่างรอบคอบและก็ไวที่สุดด้วยเพื่อที่จะได้นักเตะมาให้รูเบนอาโมริมแก้ไขสถานการณ์ของทีมในตอนนี้ให้มันดีขึ้นมาบ้างนั่นเองครับ มาต่อกันที่รายงานเรื่องของวิกตอร์โยเคเรสกองหน้าตัวเก่งของ สปอร์ติ้ง ลิสบอนที่กลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับทีมผีแดงของเราอย่างหนักอีกครั้งโดยที่ล่าสุดนะครับไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทางปีเตอร์ฮอลล์นักข่าวอิสระที่ทำงานให้กับ Sky Sports สื่อยักษ์ของอังกฤษก็เปิดเผยว่ารูเบนอาโมริมแจ้งต่อบอร์ดบริหารของทีมว่าเขาต้องการได้ตัววิกตอร์โยเคเรสมาร่วมทีมอย่างมากครับรวมถึงตัวนักเตะเองนะก็ปรารถนาที่จะกลับมาร่วมงานกับนายเก่าและก็ร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราด้วยโดยที่ทัพปีศาจแดงครับก็พร้อมจะจ่ายค่าตัวเบื้องต้นประมาณหกสิบล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์หน้าส่วนการจะดึงตัวมาร่วมทีมทันทีในช่วงตลาดมกราคมนี้ก็จะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาเท่านั้นซึ่งอยู่ที่หลักหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือว่าราวๆแปดสิบสามล้านปอนด์อยู่ที่การเจรจาครับคาดว่าจะมีขึ้นในไม่ช้าแต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่แมนยูไนเต็ดของเรานะ่ะจะมีช่องว่างทางการเงินเพียงพอในเดือนมกราคมนี้เว้นเสียแต่ว่าสโมสรจะสามารถปล่อยนักเตะคนสำคัญออกจากทีมได้ซึ่งตอนนี้เมื่อดูจากรายชื่อที่น่าจะทำเงินให้กับทีมได้มากที่สุดหากว่าย้ายออกนะครับก็คงหนีไม่พ้นมาคัสแรดฟอร์ดกับคาเซมิโร่ดังนั้นก็ติดตามกันต่อไปครับกับดีลนี้ว่าจะมีความคืบหน้าไปทางไหนบ้าง ไปต่อกันที่เรื่องราวของเจ้าหนูดีโก้ไลออนแบ็กซ้ายชาวปารากวัยวัย สิบเจ็ด ปีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปคว้าตัวมาจากสโมสรเซโรปอเตโนซึ่งกับดีลนี้ครับฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังก็ได้ Here we go และก็ยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดได้ตกลงรายละเอียดทุกอย่างเสร็จสิ้นไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วทั้งนี้ล่าสุดนะครับคริสวีเลอร์สายข่าวแมนยูไนเต็ดของ Daily Mail ก็มีการเปิดเผยว่าตัวของดีโก้ไลออนกำลังเดินทางเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสัปดาห์หน้าแล้วเพื่อเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการแต่ถ้าว่าตัวนักเตะนั้นจะย้ายมาร่วมทีมได้ก็ต่อเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า เมื่ออายุครบ สิบแปด ปีครับโดยสำหรับค่าตัวเบื้องต้นของดีโก้ไลออนนั้นจะอยู่ที่หลัก สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐบวกกับโบนัสอีกประมาณ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐและก็เพิ่มได้มากถึง สามจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับขึ้นอยู่กับผลงานในอนาคตของนักเตะและก็รวมถึงผลงานของทีมด้วย ไปต่อกันที่เรื่องราวของมาคัส แรดฟอร์ด ดาวยิงของทีมที่กำลังตกเป็นข่าวลือย้ายทีมรายวัน โดยวันนี้ครับเจ้าตัวมีข่าวลือว่าได้ปัดข้อเสนอจากทีมชั้นนำในซาอุดิอาระเบีย รวมถึงทุกข้อเสนอในทีมจากตุรกี เพราะว่ายังต้องการค้าแข้งในลีกระดับสูงสุดต่อไปโดยรายงานดังกล่าวนะครับมาจากทางคริสวีเลอร์สายข่าวแมนยูที่ยืนยันว่ามาคัส แรดฟอร์ดได้ปัด สาม ข้อเสนอระดับมหาศาลจากซาอุดิอาระเบีย ตกปีละประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์หรือว่าสัปดาห์ละประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่ได้รับค่าเหนื่อยตอบแทนสูงสุดในลีกซาอุดิอาระเบียทันทีด้วยนอกจากนี้ครับซามูเอล ลัคเฮิร์สนักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นก็เผยข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าหากมาคัส แรดฟอร์ดตัดสินใจย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียและก็รับค่าเหนื่อยระดับมหาศาลดังกล่าวนั้นเขาจะไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่แดงเดียวเลยด้วยครับซึ่งภายหลังข่าวนี้เริ่มหลุดออกมานะก็มีสำนักข่าวใหญ่เจ้าอื่นเริ่มลงกันมากขึ้นซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็มีฟลาบิสโอโรมาโนที่ร่วมยืนยันเช่นกันว่ามาคัส แรดฟอร์ดไม่มีความคิดจะย้ายไปยังซาอุดิอาระเบียหรือว่าข้อเสนอจากทีมในตุรกีนอกจากนี้นะครับโรมาโนก็ยังเสริมว่าตัวของแรดฟอร์ดยังคงแสดงความมุ่งมั่นในช่วงการฝึกซ้อมและก็ไม่ได้แสดงอาการไม่พอใจต่อสถานการณ์ปัจจุบันของตัวเองแต่อย่างใดเลยครับในการซ้อมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราไปกันที่รายงานกับเรื่องราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันบ้างนะครับกับสัญญาของเจ้าตัวที่กำลังจะหมดลงกับทีมในซัมเมอร์ที่จะถึงซึ่งระหว่างนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังพยายามเจรจาเกี่ยวกับตัวสัญญาของเจ้าตัวอยู่โดยที่ตามรายงานล่าสุดนะครับจากทางเจมส์ดักเกอร์สายข่าวของเดอะเทเลกราฟอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังวางแผนที่จะเปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์มากกว่าแทนการเปิดใช้ออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีเนื่องจากว่าต้องการจะลดค่าเหนื่อยของเจ้าตัวลงมาจากหลัก หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับที่รับในสัญญาปัจจุบันโดยที่ในสัญญาฉบับใหม่นั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังจะลดค่าเหนื่อยของแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงแต่ก็จะเป็นการมอบสัญญาระยะยาวให้แทนซึ่งในส่วนนี้ครับยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลมากนักแต่ choice การมอบสัญญายาวซึ่งคาดว่าจะเป็นสองบวกหนึ่งปีน่าจะเป็นตัวเลือกที่สโมสรกำลังคุยกับแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยสถานการณ์ในตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็มีสิทธิ์ที่จะเจรจากับสโมสรจากลีกอื่นล่วงหน้าแล้วและย้ายในช่วงซัมเมอร์ตามกฎบอสแมนหากว่าเขาไม่พอใจกับข้อเสนอที่แมนยูไนเต็ดมอบให้ดังนั้นตอนนี้ครับก็รอดูต่อไปเพราะมันยังมีโอกาสออกทั้งสี่หน้าก็คือหนึ่งแมนยูไนเต็ดเปิดใช้ออปชั่นบังคับขยายไปอีกหนึ่งปีเพื่อการนักเตะย้ายฟรีก่อนสองนะครับเซ็นสัญญายาวและลดค่าเหนื่อยซึ่งอันนี้ต้องให้นักเตะยอมตกลงด้วยส่วนสามครับแม็กไกวร์เลือกไปต่างแดนซึ่งถ้ามีข้อเสนอสามารถเซ็นได้เลยส่วนสี่หากว่าไม่มีการต่อสัญญาใดๆเลยตัวนักเตะก็รอย้ายฟรีในช่วงซัมเมอร์ครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของโจโคอดีตกองกลางชื่อดังครับโดยเจ้าตัวได้พูดถึงสถานการณ์ในเวลานี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าต้องยอมรับความจริงก่อนว่าตอนนี้โครงสร้างภายในทีมนั้นพังลงอย่างมากและถ้าจะเดินหน้าต่อกับรูเบนอาโมริมก็ต้องอดทนและให้เวลากับกุนซือรายนี้ค่อยๆสร้างขึ้นมาใหม่ และเป้าหมายหลักของทีมตอนนี้ก็ควรจะโฟกัสไปที่การค่อยๆก้าวทีละขั้นเพื่อขึ้นกลับไปสู่จุดที่ควรอยู่ ไม่ควรจะเร่งกระบวนการ เพราะว่าทุกอย่างอาจจะเละเทะซ้ำรอยเดิมอีกครั้งครับ ด้วยกับประเด็นดังกล่าวโจโคก็ได้แสดงความเห็นว่า ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยู่ในครึ่งล่างของตารางเป็นส่วนใหญ่ในซีซั่นนี้ แม้จะมีหลายทีมที่เสี่ยงตกชั้นมากกว่าแมนยูไนเต็ดก็ตาม ผมจำได้ว่าตอนที่รูเบน อาโมริมย้ายเข้ามาแรกๆ และก็ถูกอ้างว่าจะเป็นผู้กอบกู้สโมสร มันเหมือนเป็นการซื้อบ้านโดยที่ไม่มีการสำรวจอย่างเหมาะสมก่อนแรก จากนั้นการเดินเข้าไปในบ้านก็พบกับความเสียหายของโครงสร้าง และหลายอย่างก็พังทลาย รูเบน อาโมริมเดินเข้ามาพร้อมกับความสับสน และเขาก็ไม่รู้ว่าจำเป็นต้องผ่าตัดสโมสรในทุกๆพื้นที่ ในตอนนี้แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องยอมรับถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าการสร้างทีมนั้นจะเป็นไปอย่างช้าๆ พวกเขาจะไม่ตกชั้นหรอก แต่ทว่าพวกเขาน่ะจะเป็นทีมในโซนครึ่งล่างของตารางคะแนน และหากว่าจะให้ผมแนะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมก็อยากจะบอกว่าพวกเขาน่ะให้ลืมการเซ็นสัญญากับนักเตะชั้นยอดไปซะ และก็รวมถึงนักเตะหนุ่มชั้นยอดของโลกไปได้เลย พวกเขาจำเป็นต้องเซ็นสัญญากับนักเตะที่สามารถพาทีมขยับจากอันดับ สิบสอง ขึ้นไปอยู่ที่ แปด และจากนั้นจากอันดับ แปด ก็ไปสู่อันดับ สี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสมควรจะจ่ายเงินเหมือนสเปอร์ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และก็มองหานักเตะที่สามารถต่อกรกับทีมอย่างไบรตัน นิวคาสเซิล และก็แอสตันวิลล่าได้ พวกเขาไม่ต้องซื้อนักเตะที่จะต่อกรกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าจะเป็นลิเวอร์พูล เพราะว่าตอนนี้พวกเขาอยู่คนละตลาดแล้ว มีหลายคนเรียกร้องให้แมนยูไนเต็ดเซ็นสัญญากับนักเตะคนนั้นคนนี้เสมอ แต่ผมไม่ค่อยเชื่อมั่นว่านักเตะชื่อดังเหล่านั้นจะยอมย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ นอกจากว่าอาชีพของพวกเขาเน่ะเริ่มตกต่ำลง หรือไม่เช่นนั้น พวกเขาก็จะเป็นนักเตะที่เด็กมาก ซึ่งจะถือเป็นการเสี่ยงอย่างมากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยล่ะ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สาม มกราคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ